เด็กหรือเยาวชนที่ยังอ่อนด้อยต่อประสบการณ์ ไม่อาจแบ่งแยกความดีความชั่วได้ชัดเจน จึงมักจะเลียนแบบหรือเอาเยี่ยงอย่างคนที่ตนชื่นชอบ ดังนั้นหากคนที่เป็นต้นแบบทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ก็อาจทำให้เยาวชนเชื่อถือและกระทำตาม ซึ่งอาจกลายเป็นโทษภัยต่อสังคมได้ ด้วยเหตุนี้คนที่เป็นบุคคลสาธารณะ ซึ่งมีบทบาทอิทธิพลต่อสังคมโดยเฉพาะเยาวชน จึงพึงสังวรระวังพฤติกรรมและทัศนคติของตนเอง พึงตระหนักไว้ในใจเสมอว่า ตนสามารถสร้างสรรค์หรือทำลายเยาวชนได้ โดยเฉพาะคนที่ออกมาสอนธรรมซึ่งเด็กๆในพุทธศาสนา ก็มักจะถูกสอนให้ชื่นชมบุคคลเหล่านี้ และเมื่อคนพวกนี้กระทำการอันไม่เหมาะสม เช่นใช้คำหยาบด่ากราดผู้คนแบบเหมารวม ก็จะทำให้เด็กๆกระทำตามจนทำให้วัฒนธรรมอันดีงามค่อยสูญหายไป